ก่อนจะลงไปพื้นราบของ พื้นที่อำเภอนาแห้ว ก็จะมีโค้งอันตราย จากหน้าอบต.นามาลาลงไป จะเป็นโค้ง ก้าวเลี้ยว ซึ่งถือว่าเป็นโค้งอันตรายที่สุดของการเดินทาง เข้ามาอำเภอนาแห้ว โค้งตรงนี้ เราวิ่งรถ ไปประมาณ 16 กิโลก็จะถึงที่ว่าการอำเภอนาแห้ว ซึ่งจะมีน้ำตกธรรมชาติ ตกไหลตลอดทั้งปี ก็คือน้ำตกทานสวรรค์ แล้วก็จะ มีน้ำเหือง ที่บ้านเมืองแพร่ นี่ก็คือโค้ง ก้าวเลี้ยวซึ่งมีความสูงชันที่สุด จะ ลงไปหาพื้นที่ราบ ของอำเภอนาแห้ว อำเภอนาแห้วเป็นอำเภอที่มี ความหนาวเย็นตลอดทั้งปี เป็นอำเภอที่กันดารที่สุดของจังหวัดเลย แต่ใน อดีต เมื่อปัจจุบันนี้ หรือในยุคนี้ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ มีความเจริญมากกว่า เดิมค่อนข้างจะมาก ระยะทาง จากหน้าอบต.นามาลาลง มาที่พื้นราบก็ประมาณ 3 กิโลเมตร ซึ่งเป็นทางโค้งคดเคี้ยวไปมาตลอด ด้านหน้านี่ก็ถือเป็นโค้งที่มีอุบัติเหตุบ่อยครั้งที่สุด แล้วก็จะเป็นโค้งที่ ค่อนข้างจะ มี เป็นโค้งหักศอก เบื้องหน้าที่เราเห็นก็คือหมู่บ้าน สำทอง ที่อยู่ทางซ้ายมือ ซึ่งเป็นสถานที่ ที่หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ได้มา จำวัด ในช่วงหน้าแล้ง เพื่อ รับบรรยากาศ ที่สดชื่นที่เป็นธรรมชาติ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ นี่ก็คือวัดป่า ฐานสโมซึ่งเป็น ฉายานาม ท้ายของหลวงปู่ และอีกไม่ไกลนะครับก็จะเป็น ฐานปืนเที่ยง ก็คือฐานปืนใหญ่ที่ยิงไปที่บ้านร่มเกล้า ซึ่ง ในอดีต เคยมีสงคราม บ้านร่มเกล้าระหว่างไทยลาว ก็ทำให้สูญเสีย กองกำลังทั้งสองฝ่าย และสุดท้ายก็ยุติ นี่ครับก็คือ ฐานถนนขึ้นฐาน ยิงปืนใหญ่ของบ้านร่มเกล้าเมื่ออดีต ขับรถมาช่วงหน้าฝนนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็จะมี ดินสไลด์ ข้างทางนะครับ ที่อำเภอนาแห้วนั้นต้องถือเป็นอำเภอที่มีจารีตประเพณีที่มี ความเข้มแข็ง อดีตอำเภอนาแห้วขึ้นอยู่กับ อำเภอด่านซ้าย แล้วก็จะมีสถาปัตยกรรม ที่มีอายุใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พระธาตุสีสองลักษณ์ วัดโพชัยบ้านนาพึงซึ่งเป็น วัดที่มี ความสวยงาม วิหารสร้างด้วยไม้ ซึ่ง ภายในวิหารและด้านนอก ก็จะเป็นภาพผนัง จิตรกรรม ภาพเขียนสีของ ฝีมือชาว ลาวในอดีตนะครับที่มาสร้างบ้านแปลงเมืองที่นี่ นี่ครับตลอดระยะเวลาลงมาบ้านหัวด่าน บ้านนามาลา ระยะทางประมาณ3 กิโลกว่า ก็จะถือว่าเป็นทางที่สูงชัน และอีกวัดหนึ่งที่ มีจารีตประเพณี ได้รับการยกย่องให้เป็นตัวแทนของมหาสงกรานต์ ของภาคอีสานนั่นก็คือ วัดศรีโพชัยบ้านแสงพา ซึ่งเป็นตำนาน ต้นดอกไม้ใหญ่ นะครับ มีความสูงและฐานใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่ยังรักษาไว้อยู่ มาไม่ไกลครับก็จะถึงบ้านโนนสว่าง ซึ่ง บ้านเหล่านี้ครับจะเป็นบ้านประชากรไม่ค่อยใหญ่มากนัก แต่ความเป็นอยู่ ก็พอเพียง สินค้าที่นี่นะครับ ด้านสมุนไพรที่ขึ้นชื่อก็คือ กระชายดำนะครับก็จะมีไวน์กระชายดำอยู่ หลายโรงงานด้วยกันนะครับเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือน